ไม่ล้มไม่ล้มก็หัวทิ่มเนาะ
ให้โอกาสอยู่นะให้โอกาสปล่อยตรงๆครับ
นะครับ
ปล่อยหัวขึ้นตรง
ใจเย็น
อย่าเหยียบหาง
ๆบิดด้วย บิดด้วย
เออเออเลี้ยงแต่ปลากัดกันนะ
ๆพร้อมแล้วยังพร้อมแล้วไป
แรงเยอะแรงเยอะ ขยมหน่อยขยมหน่อย เออ เออนะเอาเอาเอา
พอพอ
ครับ
ครับ
ก็คือปากัดห้วยลาบนะครับ
ไม่ล้ม ไม่ล้มก็เต็ม
ครับ อ่าตอนนี้หมายเลขสิบห้า
สิบห้า
อ๋อครับ
สมควร
เดี๋ยวได้ใจเย็น เดี๋ยวกำลังขึ้นคันธนูนะครับ
ให้ปิ้นวิ่งเหรอ
เป็นอีกแล้ว
เออวันนี้รู้สึกสปินทำงานหนักนะเนี่ย
ให้นายแบบวังหินเป็นคนวิ่งนะครับ
อ๋อ คนนี้ที่เขาเรียกนายแบบอะเนาะ
เนี่ยเนี่ยครับนายแบบ
อ๋อที่ไปเดินถนนคนเดินแล้วได้ที่หนึ่งนะ
ใช่ครับ
ครับ
ใจเย็นเป็นเชือกจะพัน
ได้ถ่ายอยู่ได้อยู่เออถ่ายอยู่ เดี๋ยวทีละคน
เดี๋ยวต้องขอขอบคุณนะฮะพี่ควรเนี่ยนำว่าวมาเยอะเลย
ครับผม
นะครับ
เนี่ยดีนะนะ ให้น้องๆเนาะได้รู้จักนะครับ
ใช่
การเล่นว่าวนะครับนี่
แก ปรึกษาให้ดีนะ แกดูลายให้ดีๆด้วย ไอ้ปิ้นมึงดูลายวิ่งด้วย
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไปปิ้นไป ปิ้นไปไม่ต้องมองนะ เอ้ย
เออสปินมาดีซะแล้ว เออ
วิ่งถึงห้วยลาบมันน่ะ
ไอ้ปิ้น
โอ้โห
มึงวิ่งวิ่งไปนู่นเลย ไปอีก ไปอีก
ไปอีกไปอีก
อีก ไปอีก
นู่นแหละฝั่งขนูนเลยงานเนี่ย
ไปอีก อีก
เออ
วายุด้วย
เอาจริงๆนะนะ
ไปอีก อีก ไปอีก
พอแล้วจะลงยอดมะขาม โอ้โหถ้าลงยอดมะขามไม่เทียน โอ้โห ไม่ไหวเลยเด้อ
สิบหกครับสิบหก
เอาสิบหกเก็บพร้อมครับ เดี๋ยวเพิ่งตัดครับ เดินเดินมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอสายซุงเนาะเดี๋ยว
ดูดูเชือกด้วยนะครับ
เอา เอาหรือยังครับ
พร้อมครับพร้อมครับสิบหกพร้อมครับ
พร้อมแล้ว ไป สิบหกแล้วไปสิบเจ็ดนะครับเหลือกี่ตัวสิบเจ็ด
นี่อะไรนี่เลขอะไร นี่สิบแปดใช่ไหมดูลายหน่อย
สิบหกสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดตัวไหนตัวดำนี่ใช่ไหมตัวนี้
สิบเจ็ดจากทีมบ้านเอื้อครับ
อ๋อบัตรเอือใช่ใช่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวมันดึงไปเอง
อ่าปล่อยเชือกไป เดี๋ยวก็ปล่อยไป
หมายเลขสิบเจ็ดครับพร้อมแล้ว
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับปล่อยเชือกไปอีกฮะตัวนู้นใช่ไหม
นั่นนั่งลงก่อนนั่นนั่งลงก่อน
ตัวนี้ตัวนี้สีสีสีดำเนี่ย
ทีมบ้านเอื้อ พร้อมแล้ววิ่งเลยครับ
ครับ ครับพร้อมแล้วไป
อืมพอดี หลุดพอดี
มันไม่มีลมดูด
อ่าอ่า
ลมดูดไล่เสียงอย่างสวยแหละ
เงียบเลย
เนาะลมมีลมดูดไหนแล้ว
อ่า
ครับเมื่อกี้ลืมเลยนะเนี่ย เอาว่าทุกตัวที่วิ่งนะครับ มีใครเอากลับบ้านไปยัง เดี๋ยวเอามาเลี้ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวคณะกรรมการจะได้บอกว่าตัวไหนอันเนาะครับเดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะครับเดี๋ยวเหลืออีกชุดหนึ่งเป็นชุดสวยงามเดี๋ยวใช้วิ่งหมดเลยนะครับชุดนู้นนะครับว่าวว่าวเดี๋ยวมาวางตามหมายเลขสักนิดนึงเนาะเนาะ
ครับว่าวที่แข่งแล้วนะครับว่าวที่แข่งแล้วเอามา
ครับเอามาก่อน ไปติดไว้ที่เดิมก่อนเนาะติดตัวไหนก็ได้
เอามาวางไว้ตามจุดที่เคยวางไว้ด้วยนะครับ
ครับ แต่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำการตัดสิน
ครับ
นะครับ
แต่หมายเลขอย่าเอาออกนะครับ หมายเลขอย่าเอาออกเลยนะครับ ติดหมายเลขไว้อย่างนั้นเดี๋ยวทางคณะกรรมการสับสน
ครับต่อไปครับ หมายเลข 18
สิบแปดพร้อมไหม
ลูกอี ลูกอีสานหลานย่าโมบ้านเอื้อ
ครับพร้อมแล้ว ไป
ชนต้น ชนต้นมะขามอะ
ไป
ไปอีก
ไปอีก
โอ้โห
อีก
ไอ้ปิ๊นตะปิ๊นทำแบบนี้
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่
ไปอีกกรรมการยังตัดสินอยู่ไปอีก
ไปอีก
ไปอีก ไปอีกนิด
โอ้ดูก็เข้าต้นคงไปเลยสิสิบแปดโอเคครับคณะกรรมการโอเคนะครับสิบเก้า
ตัวสุดท้ายนะครับ จากว่าวดุยดุย
ดุยๆเดี๋ยวหมดแล้วครับ ตัวสุดท้าย
จาก จากทีมหนองทอง
ครับผม เดี๋ยวว่าทุกตัวนะครับขอขออนุญาตทุกท่านเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวเลี้ยงไว้ที่เดิมเนาะ
พ่อ พ่อมาวิ่งให้หน่อย
เดี๋ยวผมจะ คณะกรรมการเช็คหมายเลขที่ว่า
มาวิ่งให้หน่อย คนเขาไม่พอ
ได้รางวัลที่เท่าไหร่ครับผม
คนเขาไม่พอมาวิ่งให้หน่อย
ใช่ใช่
อ่าส่งให้ก็ได้พี่ไปวิ่งก็ได้
ครับผมเป็นสีสันสักนิดนึง
ไอ้นู่นไปอยู่นู่นกว่ามันจะมาอีก
เอาติดไว้เลยครับ เอาติดไว้เลย
อ่าพ่อพ่อส่งให้ เออ พี่ไปวิ่งเลย
อันนี้ตัวสุดท้ายของดุยๆแล้วสิบเก้า
อ่าอ่าเรียงกันเลยใช่ไหม
อ๋อยี่สิบยังเหลืออีกเหลืออีกตัวเนาะไปเลยลูกพี่ไปเลยครับ
อันนี้
เดี๋ยววางเลยนะครับ ใครอยากถ่ายรูปเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
อันนี้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมปล่อยผมปล่อยสวยงามไปก่อน
ก็คือ ก็คือทีมหนองทองเนี่ย ดุยดุยเนี่ย ตัวสุดท้ายละ
ครับ ตัวนี้เป็นตัว
ตัวสุดท้าย
ยี่ยี่สิบเขาว่ามียี่สิบอีกเหรอ
สิบเก้ามียี่สิบอีกตัวหนึงครับ
มียี่สิบตัวผู้ใหญ่
มีมีตัวเดียวเพิ่มใช่ไหม
มี มีกี่ตัวเนี่ย ตัวเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
นะมียี่สิบเอ็ดด้วย
ยี่สิบเอ็ดด้วยเหรอ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่า
อ๋อยี่สิบเอ็ดด้วย มีมีอีกสองตัว
เห็นมันเว้นไว้ตอนแรกตอนแรกอ่ะ
ไม่แล้วมีเชือกไปแล้วล่ามรอเลยสิเนี่ยจะได้ไวอ่ะ
อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดครับล่ามรอเลย
อ่า
จะได้ไวครับ เดี๋ยวผมจะให้สวยงามวิ่งอีกนะครับเนาะสวยงามยังไม่ได้ยังไม่ได้วิ่งเลยครับ อ๋อครับ
ประเภทสวยงามเตรียมตัวไว้เลย
เออ